สวัสดีครับมื้อนี้กับพาทุกคนมา ผสมอาหารลดต้นทุนนะครับ มื้อนี้นะครับได้ มันหมักยีสต์นะมานะครับ ทดลองนะครับ ทดลองนะครับ อ่าผสมมันหมักยีสต์นะครับ เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ ที่เพิ่นบอกว่า ราคาถูกนะครับ ก็เลยไปซื้อมาทดลองเบิ่งนะครับ อันนี้เพิ่นขายโลละสามบาทนะครับผม ก็เลยไปซื้อมาทดลองเพิ่งว่าไก่เฮากินแล้วไก่สิโอเคบ่นะครับผม คันไก่ โอเค กินดีโอเคนะครับ ก็ถือว่า เป็นอาหารลดต้นทุน สั้นดีเลยครับ เพราะว่าราคามันถูกก็ห้ามหลายนะครับ ตอนนี้ห้ามโลละเกือบสิบบาทนะครับ อ่าส่วนผสมนะครับของเฮาก็สิมีข้าวเอ่อล่ำนะครับล่ำ แล้วก็มันหมักยีสต์นะครับ ลงไป ลงไปใส่อีกจักหน่อยนะครับ อันนี้ผมผสมตามอันนี้ก่อนนะครับว่าท่านไหนมีสูตรมีอย่างนะครับ มันนะครับ ลงแล้วก็ขาดว่าได้ก็คือ หญ้าสับนะครับหญ้าหวานอิสราเอลสับนะครับ ผสมลงไปเลย นะครับ หลายๆเลยนะครับหญ้าหวาน เพราะว่าหญ้าหวานเฮาบ่ได้ซื้อนะครับ ผสมลงไปหลายๆเลยนะครับ เฮาก็สิผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำ แล้วก็คนนะครับ คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ โตมันเฮาก็ พยายามขยี้ขยี้ให้มันแบบว่า อ่า เปื่อยออกบ่ให้จับเป็นก้อนนะครับ เออ นี่นะครับ ก็ผสมเหมือนปกติอะครับผม แต่ว่าเฮาเพิ่มมันหมักยีสต์เข้ามานะครับ เป็นการทดลองนะครับ เพราะว่าได้ชมคลิปจากหลายๆท่านนะครับ หลายๆช่องเพิ่นบอกว่ามันหมักยีสต์เป็น อาหารลดต้นทุน อย่างดีนะครับ ก็เลย ไปซื้อมาทดลองเบิ่งนะครับว่า เอามาให้ไก่กินแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นก็ว่าดีอยู่นะครับผม ก็เลยไปซื้อมาทดลองนะครับเฮาสิได้ประมาณนี้นะครับ มันหมักยีสต์ก็สิผสมกันอยู่กับหญ้า กับห้ำในนี้นะครับผม เดี๋ยว เฮาไปเบิ่งตอนไก่กินกันนะครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งตอนไก่กินนะครับ ว่า ตอนไก่กินนี่สิมักบ่สิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผมก็พร้อมกันแล้วนะครับสิมาเอาเอา อ่าอาหารลดต้นทุนนะครับ ที่เฮาผสมมันหมักยีสต์ลงไปนะครับมาให้ไก่กินนะครับ ผม คอกนี้นะครับอ่าไก่กับสิเหลือหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นไก่แม่พันธุ์นะครับเมื่อวานจับส่งลูกค้าไปนะครับก็สิเหลือซ้ำนี้นะครับ ไก่แม่พันธุ์ แต่ว่าเมียตัวงามนะครับ อันนี้ไก่บ่ทันได้ อ่าบ่ทันได้ได้น้ำหนักบ่ทันโตบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้จับส่งลูกค้านะครับเมื่อวานจับส่งไป สี่สิบห้าสิบตัวนะครับ ไก่ก็เลยเหลือซ้ำนี้นะครับ ผม อันนี้เป็นคอกที่เราคัดแม่พันธุ์ไว้นี่คอกนี้สิเมียตัวเมียนะครับคอกนี้สิเมียตัวเมียเข้าร่องออกมาให้ไก่กินมั้งเลยครับผม ก็สิให้ไว้หลายๆเลยนะครับ ให้ไก่ได้กินเที่ยงแล้วเลยนะครับ นะครับ เบิ่งส่งไก่กับสิมักอยู่ครับ พอเฮาผสม อ่าหญ้าหวานอิสราเอลพร้อมนะครับแล้วก็มีมันหมักยีสต์พร้อมนะครับผม การให้อาหารลดต้นทุนที่เฮานี่เฮาสิให้ไว้ ให้ ให้ถึงเที่ยงเลยนะครับ ตอนแรกเฮายังสิมาเติมเที่ยเดียวนะครับ ตอนแรกเฮาสิเติมใส่อาหารแบบนี้นะครับ ตอนแรกเฮาสิเติมอาหารแห้งนะครับ แต่ว่าตอนเช้าถึง ตอนในระหว่างวันนี่เฮาจะเป็นให้เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับผม ตักไว้อีกจังน้อยครับ ให้เขาได้กินแบบอิ่มๆเลยนะครับ ไก่ซ้ำนี่ก็ให้เขาได้กินแบบอิ่มๆเลย ถ้าเขาได้กิน อิ่มเขาก็สินอนได้พักผ่อนนะครับแล้วเขาก็สิ โตเร็วนะครับแล้วไก่ก็สิบ่จิกกัน สังเกตว่าครับว่าไก่โตท่านได้ใหญ่นะครับ แต่ว่าขนเต็มหมดแล้ว เพราะว่าไก่มันกินอิ่มมันบ่จิกกันนะครับเพราะเขาอารมณ์ดีเขาก็สิบ่จิกกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเราต่อไปกันครับผม ครับกะ เฮาสิพามาให้อาหารไก่อีกคอกนะครับ เป็นอาหารลดต้นทุนมันหมักยีสต์นะครับ มันหมักยีสต์ผสมห้ำน้อยนึงแล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ผมเป็นหญ้าซับนะครับ ให้เข้ากับสิให้ไว้หลายๆจังน้อยครับ เพื่อให้เขา ได้กินนะครับ ไก่กับสิมักครับเพราะมันมีหญ้าหวานพร้อมมีมันหมักยีสต์พร้อมนะครับ ตอนเช้าเราจะให้เป็นแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าไก่ก็สิมักนะครับ เฮาผสมเปียกนะครับ อันนี้ใส่น้ำผสมมาจักหน่อยเพื่อที่จะให้มันหมักยีสต์มันได้ อ่าละลายแล้วก็เข้ากันกับเนื้อเนื้อห้ำนะครับ แล้วก็เนื้อหญ้าหวานนะครับ
อืม อ๋อมันเป็นน้ำเก่า ไปเคลียร์แล้วอาหารอาหารซุ่มนี่กระมังอ่ะ เออน้ำเขาก็ว่ามีอยู่เขาก็บ่ได้พากันพากันเพิ่ม
ไก่พวกนี้จะเป็นไก่คละรุ่นนะครับ เพิ่งตัวน้อยตัวใหญ่เข้ามาอยู่นำกัน เพราะว่าตัวน้อยมันหลุดออกมาจากเล้านะครับ คอกนี้ก็สิเป็นไก่ใหญ่ผสมไก่น้อยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งเล้าอื่นกันต่อครับผม
เริ่ม
เราก็มาตักไว้ให้อีกหลายๆคอกนะครับ มันมีอีกหลายคอกนะครับ เดี๋ยวพาตักไปให้ พาชมให้หมดทุกเล้านะครับผม หญ้าหวานเราก็สิตัดมาสำรองไว้จั่งซี้เลยนะครับ ไปกันนะครับ มามาคอกนี้ครับผม เล้านี่จะเป็นเล้าไก่ ไก่ประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนนะครับ เดือนกว่าสองเดือน ไก่บ่ทันได้ใหญ่นะครับ แต่ว่า คือท่านไหนมีร่าง เดี๋ยวอันน้องปอถ่ายให้เขาชมก่อนเดี๋ยวไปเอารางอาหาร
เริ่ม
ครับ ไก่ของนี่จะเป็นไก่รุ่นนะครับบ่แม่นไก่รุ่นหรอก ไก่ เพิ่งประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนนะครับเป็นไก่เพิ่งรอดจากการอนุบาลออกมานะครับ เฮาถ้าเป็นไก่รุ่นน้อยๆจังซี่เฮาก็สิบ่ทันได้ให้หลายนะครับ เพราะว่า เฮาก็สิเน้น เน้นหัวอาหาร กับลำไว้ก่อนนะครับผม เขาก็สิกินดีคือกันล่ะครับ แต่ว่าเราสิเน้นให้เขากินอาหารหลักก็คือหัวอาหารก่อนนะครับผม อันนี้เป็นไก่หนึ่งเดือนเกือบสองเดือนนะครับ สองเดือนบางตัว บางตัวก็เป็นไก่หนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเป็นไก่น้อยจั่งซี้เราก็หั่นให้เขาชิ้นเล็กๆจักหน่อยนะครับ เพื่อที่เขาได้กินง่ายนะครับ เราก็สิให้เขากินจั่งซี้อยู่หมดมื้อเลยนะครับผม แล้วก็ตอนแลงเราจั่งมาเติมอาหารเม็ดนะครับ อันนี้จะเป็นรางอาหารเม็ดนะครับ รางอาหารเม็ด ตอนแลงเราจั่งสิมาเติมนะครับ แต่ว่าตอนกลางวันเราก็สิให้เขากินแบบนี้ไปเลยนะครับ เป็นอาหารลดต้นทุน เดี๋ยวเราไปเบิ่งคอกต่อไป ครับ เราก็สิมากันอีกคอกหนึ่งนะครับ อีกเหล่าหนึ่งนะครับ ปึ๊บ นะครับ เอาเอาออกซ้ำ เรานี่ก็เป็นไก่รุ่น เอ่อ รอดอนุบาลคือกันนะครับผม ช่วงนี้เราว่างอยู่ เราก็สิแบบว่าบ่ให้ไก่อยู่แบบแออัดนะครับ ให้ไก่อยู่แบบสบายๆนะครับ เราก็เลยบ่ได้เอาไก่ไว้คอกละหลายตัวนะครับผม ครับ คอกนี้ก็สิคือกันนะครับ เราสิบ่ได้ให้เขากินอาหารลดต้นทุนหลายนะครับ แต่ว่าเราสิใส่อาหารเม็ดเป็นหลักนะครับ ให้เขาใหญ่ประมาณสองเดือนกว่านะครับ เราจั่งสิเริ่มใส่อาหารลดต้นทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็สิมีรางอาหารคือกันนะครับ นะครับ รู้สึกว่าจากการที่เราเอามันหมักยีสต์มาให้ เดี๋ยวเราก็สิมาติดตามกันนะครับ ว่าไก่เรากินแล้วเป็นจั่งใดนะครับ เราก็สิได้มาติดตามแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า อ่า ที่เราเอามันหมักยีสต์มาเป็นส่วนผสมในการเฮ็ดอาหารลดต้นทุนของไก่นี่ ไก่สิมักบ่ โอเคบ่นะครับ แล้วไก่กินแล้วเขาสิเจริญเติบโตดีบ่นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาทดลองเบิ่งนะครับผม ทดลองแล้วก็สิได้หาสูตรที่เหมาะสมกับการผสมอันนี้ อันนี้ผสมแบบกะนะครับ กะตามความพึงพอใจนะครับ บ่ได้มีสูตรมีหยังนะครับ เราก็สิให้เขากิน เขาก็สิค่อยจิกกินมือ ตอนนั้นตอนนี้ไปไก่ก็สิอิ่มนะครับ ครับมื้อนี้ก็พาทุกคนมาชมการอ่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ พาทุกคนมาชมการผสมอาหาร ลดต้นทุนโดยใช้มันหมักยีสต์เป็นส่วนประกอบนะครับ มื้อนี้เป็นการทดลองมื้อแรกนะครับ ผมบ่เคยทันได้เคยใช้มันหมักยีสต์ได้ยินแต่เพิ่นว่ามันใช้ดีนะครับ ซึ่ง ก็มันก็มีราคาที่ต่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้แล้วได้ผลดี ไก่เจริญเติบโตดีก็เหมาะสมที่จะเอามาเฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันถูกกว่าห้ำตั้งสองเท่านะครับ ตอนนี้ห้ำกิโลละเกือบสิบบาท แต่ว่ามันหมักยีสต์กิโลละแค่สามบาทครับ เดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็ทดลองไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวอ่า ผมสิมาพาอัปเดตอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์เราสิมาอัปเดตว่าการใช้มันหมักยีสต์กับ อ่าการเลี้ยงไก่บ้านนี่โอเคบ่นะครับ แต่ว่าตามที่ผู้รู้หรือกูรูที่เพิ่นเลี้ยงมาก่อนเพิ่นก็บอกว่าดี แต่ว่าเราเป็นมือใหม่หัดเฮ็ดนะครับเราก็มาทดลองเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เราได้เฮ็ดคลิปดีๆจั่งซี้ต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ